สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผมเจอกันอีกแล้วครับ กับทีมงานช่างอุ้ยรถวินรัตนบุรีกับเจ้าขวัญใจสะใภ้ชาวนาครับขึ้นเทรลเลอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนขึ้นไม่ได้ถ่ายให้ดู นี่ครับ เทรลเลอร์อีซูเดก้า สมบัติเมีย นะครับ สมบัติเมียแน่นอนเลย
ไม่วันยังผู้ใด
พร้อมแล้ววะ
พร้อมแล้วครับ ที่ย้ายบ้านแล้วครับ
โอ้โห
ย้ายบ้าน ลูกพี่สั่งย้ายบ้านล่ะ
ช่างตั้งกระเป๋าใบใหญ่เลย
ลูกพี่บอกว่าที่พาไปเก็บใหม่
เจ๊ ทอดมะพงทอดมะพร้าวพร้อม
เหลือแต่คนแบก
รัดโซ่ขัดชะน็อกเรียบร้อยครับ นี่ล็อก safety เรียบร้อย ทีมงานไปใส่เบิดนี่
ไปทำนี่นะครับ
ไปสามหนุ่มรูปร่อนี่ติ
ครับแม่นครับ
ช่างบอยช่างป๊อปช่างตั้ง แล้วก็ช่างอุ้ยครับ สี่หนุ่มรูปหล่อ ช่างต๋องนี่
ตั้งตอง ไข่ครับ ไข่แตกครับ
ไข่แตก
ครับผม ฉีดวัคซีนมาเมื่อวาน ไข่ร่างกายบ่พร้อม
โอ้ขาดมือขวาได้จังไหนนี่ <laughs> ขาดมือขวาเลยช่างอุ้ย เตรียมตัวออกเดินทางนะครับ ส่วนจะไปที่ไหนผมก็ยังไม่รู้ ต้องถามช่างอุ้ยครับ ช่างอุ้ยจะเป็นผู้ให้คำตอบ อ้าวช่างอุ้ย
ครับสวัสดีครับผม
พร้อมจะไปไหนเนี่ย
ไปไกลอยู่ครับ
ไกลอยู่ใช่ไหม
ครับผม
ภารกิจลาก
รถแมคโครครับผม
แมคโครโอ้โห
ไปไกลอยู่ครับเมืองหลวงพ่อคุณนะครับ
เมืองหลวงพ่อคูณ
ครับผม
วัดบ้านไร่ด่านขุนทด
ครับผม
โอ้โห นี่จะไปถิ่นหลวงพ่อคูณแล้ว
เฮ้ย
เอาเอามาเยอะเนี่ยถ่ายรูปกันเร็ว
มึงเอานี่
เดี๋ยวนี้ละ
เอาผ้าห่มมาใส่นี่ไว้คือผ้าเต็นออกครับผมใส่ ผมไม่ผ้าเต็น
เดี๋ยวเก็บภาพทีมงานก่อน
ข้างในมันคือเดโล
หาสร้างอุ้ยถ่ายรูปก่อน
โอ้
ขยับมาอีกนะขยับมาข้างในอีก อ่าโอเคนี่ละ เอากดไลค์กดไลค์ หนึ่งสอง โอเค นี่ครับ พร้อมออกเดินทาง
เก็บลงเก็บลงมาเก็บลงมาเก็บกระโปรงกระเป๋ามาซื้อผ้าเต้น ไปเดี๋ยว มันโล่ง
จักจักโลนี่จักโลเลยจับ จี พี เอส เบิ่งบ่จัก
สองร้อยแปดสิบกว่าโล
อ้วน
สองร้อยแปดสิบกว่า เกือบสามร้อยโล
บ้านได้
โอ้โห
อะไรนี้ล่ะ
อะไรนี้จากนี้
เกือบสามร้อยโลครับวันนี้ช่างอุ้ย
คือแม่ข้างบนดิล่ะ
ได้แต่มือซ้ายไป ช่างต๋องฉีดวัคซีนมาครับไข้ขึ้น
สูดาสูดา
อยู่ในช่วงเตรียมตัวนะครับ
เรื่องเดี๋ยวกระเป๋าเด็กหน่อยนักเรียนเขา
ที่นอนหมอนมุ้งผ้าห่ม โอ้โหงานนี้งานใหญ่แน่นอน ลากรถแมคโครว่างั้น เจ้าขวัญใจสมัยชาวนาออกงานอีกแล้วครับ แต้มที่ แต้มที่ห้า สามแต้มแรกรถแมคโครแต้มที่สี่ รถ ตัดอ้อยแต้มที่ห้าก็จะเป็นรถแมคโครโอ้โห ไปไกลขนาดนี้ ค่าใช้จ่ายต้องสูงแน่นอนครับ เฉพาะค่าเทรลเลอร์นี่ก็ เป็นหมื่นละมั้ง ก็เตรียมตัวลุ้นกันครับผม เดี๋ยวก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ